สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ จะมาฉีดพ่นสารเคมีนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราใช้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดู ขอดูหน้าซองหน่อยได้ไหมคะ นี่วันนี้เราใช้กัปตัน บี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันโรคแคงเกอร์นะคะ นี่ ก็วันนี้ก็จะผสม ตัว บี เอส ตัวนี้นะคะห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ถังเนี้ยยี่สิบลิตรค่ะทุกคน นี่ใครกะไม่ถูกว่าถังนี้กี่ลิตรนะคะ ยี่สิบลิตรนะคะ ใส่ไปเลยห้าสิบกรัมนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นผง ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ว่า มันจะเป็นผงเมื่อกี้ดูไม่ทันนี่ ตัวนี้จะเป็นผง ผงสีขาวๆครีมๆนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ เจ้าสารกัปตัน บี เอส เนี่ยนะคะ ฉีดสามารถฉีดได้ทุก ทุกๆสามถึงเจ็ดวันเลยนะคะ ทุกคนก็ฉีดได้ทุกอาทิตย์เลย นะคะ ก็เอาไปลองซื้อดูนะคะ เนี่ยเขาจะมีบอกด้วยว่า เป็นพืชชนิดไหนนะคะ ใช้เท่าไหร่นะคะ เนี่ยหนึ่งซองได้ถึงสองถึงสามไร่เลยนะคะ ถ้าเป็นพืชสวนนะคะ ก็หนึ่งซองสองถึงสามไร่เหมือนกัน นี่ ก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ นี่ค่ะ ก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ลืมบอกนะคะทุกคน คือเจ้าสารตัวนี้ให้ฉีดนะคะ ในช่วงเย็นนะ หรือวันที่แดดมันอ่อนๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อมันตุยเนาะ ตัวนี้จะได้ผลดีก็คือตอนที่มันไม่มีแดดนะคะ ในนี้เขาก็จะมีแบบ คำแนะนำไปให้นะคะ ทุกคน ลูกค้าก็สามารถไปสั่งซื้อนะคะ ร้านปุ๋ยน้ำยาใกล้บ้านนะคะ ได้ อันนี้แม่ค้าก็ฉีดเป็นประจำนะคะ แล้วก็มีราดไตรโคเดอร์มาก็จะเป็นของยี่ห้อนี้เหมือนกัน ตัวนี้เขาจะมีใบนี้มาให้ด้วย ก็ไปลองหาซื้อกันนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดตรงใบนะคะ ต้นนี้มันสูงแล้ว ทุกคน เป็นต้นที่แบบ <laughs> หลายปี อันนี้หลายปีอยู่ เกิน สองปีนะคะ แต่เราก็แต่งกิ่งเรื่อยๆนะคะ มะนาวเนี่ยมันความสูงมันอยู่ที่เราแต่งกิ่งด้วยนะคะ ทุกคน อย่างต้นเนี้ยเราไว้ผลผลิตนะคะ ก็คือจะไว้ลูก ก็จะต้นก็จะกิ่งก้านสาขาใบมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นมะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วทั้งหมดเลยนะคะ สวนเราปลูกแต่แป้นพวงบ้านแพ้วค่ะทุกคน มีพันธุ์เดียวไม่กลายพันธุ์แน่นอนนะคะ นี่ ใครที่ช่วงนี้กำลังเป็นแคงเกอร์อยู่นะคะ ก็ไป